สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 23 มกราคม 2566 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ ในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยวันศุกร์ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาปิดที่บริเวณ 1,926 เหรียญ จากแรงเทขายทำกำไร แม้ว่าจะพยายามขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดใหม่ที่บริเวณ 1,935 เหรียญ โดยเช้านี้ราคาทองคำปรับขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ 1,934 เหรียญ ด้านดัชนีดอลลาร์หลุดระดับ 102 จุดลงมา โดยเมื่อวันศุกร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 101.94 ถึง 102.55 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 101.86 จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งค่า โดยเมื่อวันศุกร์ค่าเงินบาทปิดที่บริเวณ 32.65 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 32.59 จุด สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา บ่งชี้เศรษฐกิจอเมริกาเริ่มอ่อนแอลงมาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนีเงินเฟ้อ CPI สหรัฐ ภาคอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงภาคการค้าปลีกที่ปรับลดลง ขณะที่วันศุกร์มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Existing Home Sale ปรับเพิ่มขึ้นมาจากคาดการณ์ ด้านกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานศุกร์ซื้อเข้า 4.62 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 917.05 ตัน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ โดยมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเช้านี้ปรับขึ้นมาทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่บริเวณ 1,932 เหรียญ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับที่ 1,915 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,940 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,935 เหรียญ และแนวต้าน 1,960 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,920 เหรียญ และแนวต้าน 1,945 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 29,600 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 30,000 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,915 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,905 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,940 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,950 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญคอมพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ